สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุมทุนนะครับเมื่อนี้ก็ สายลอยกับสิแม่
ข่อยสิเมื่ออันพองใส่แก้วบองมันนี่กระปุกแก้วบองมันนี่
เจ็บแม่งแข้งครับผม อยู่ในโคกปลาน้ำเพิ่นครับเมื่อนี้
ไปหายายร้อยกันเราอยู่ซื้อเอา
เพิ่นมาต่อยแม่งแข้งครับ
เออนั่นน่ะพองใส่กระปุกแก้วบองบ่
ค่อยชมกันครับว่าสิได้แม่งแข้งมันเป็นยัง
เห็นได้กินให้เราเฮ็ดให้เบิ่งอยู่หันดักกระปุกอะไร
แก้วบอง
ไงครับแม่งแข้งหน่อยครับแม่งแข้งหอมๆนี่
ไม่เคยขายเส้นขายแค่ตามเจ้าเอาแค่
เดี๋ยวค่อยชมกันครับผมว่าสิได้บ่เนอในป่านี่เป็นป่าโคกครับ นี่ก็เป็นโคกด้วยครับที่เก็บเพิ่นก็จะมาเก็บ เห็ดเก็บแม่งแข้งนะครับนี่ หายแล้วครับ
เดี๋ยวให้ค่อยกินน้ำเรียบร้อยกันนั่นสิสวัสดี
เพิ่น
FC เป็น
เศร้าเมอยว่าซั่น มาเก็บแมงแข้งครับ
เขาฤดูการสอนหัวความนี้หยุด
เพิ่นเจ็บก่อนก็หลายอยู่
เขาฤดูการสอนหัวความนี้หยุด
นี่ครับเบิ่ง
ฝนตกบ่คืนนี่วัดคืนมา
แมงแข้ง มันเก็บล่วงหน้าไว้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจีพาไปเบิ่งครับมันเป็นไงพุ่นอู้ตัวแมงแข้งหน่อยครับ
อันนั้นแม่นี่หยุดนี่มันปีกัน
ตำใส่ปน โอ้เห็นครับเตรียมเลยพี่น้อง แมงแข้งเพิ่นขายโลจักบาท
5,000
บ่เว้าไป โลละ1,200ฮอดบ่
มกละ50 บาทคือมันเอาไปนะในมกเดียว
โลละ 5,000มื้อนี้เว้าเงือดเด้
มาขีดละ500เนาะ
เว้าโพดเด้ ขีดละ500อีหลีบ่
ว้ยตัวให้นั่น
ขีดละ500 ว่าซั่นพี่น้อง
เอาน้ำใส่กัน
เดี๋ยวก็ค่อยชมครับมันจะไปเก็บจังได นี่ครับมาจอยครับ พร้อมไปบ่นี่ เที่ยงไหนได้ไม้สาวนะครับอันนี้ไม่เป็นไม้สาวครับนี่ ไม้สาวย่างเพิ่นสิต่อยน้ำกก ต้นจิกมันบ่
แม่ไม่ได้ต้นไม่ได้น้ำต้น
ต้นจิกนะครับเพิ่นต่อยน้ำสูงๆ
โอ้
แล้วมันสิตกลงมาเพิ่นก็หาเก็บเอาครับแต่มันหก นี่เป็นโคกปลาเลยครับนี่ นี่ครับเพิ่นจอยคือเก่าแล้วครับเชิญมาหา มาได้บัดพี่น้องคนนี้เนี่ย ลีลาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
คุณ
ไอ้ชาว FC ของไอ้ทอระเรียกว่า
สายลอยสายลอย
สายลอยซอยกินเกี้ยง
เพิ่นครับเพิ่นจอยเพิ่นกับผ้ามาหาครับก็ดิ นี่ครับเป็นไม้สาว
นี่แหละครับคืออุปกรณ์การหาแมงแคง
ต่อยเราก็เจ็บเอา
ครับ
หากินยากแท้
บางเทื่อ ก็ขึ้นเอาสูงครับ
โอ้ มันตกเก็บเอาบ่บัดนี้
หากิน ฮะ
มันตกเก็บเอาบ่นี่
แม่นฟาดลงมามันตกกับเก็บเอา
อ่ะนะครับไปค่อยเบิ่งครับเพิ่นติ ไม้สาวซั่ว เพิ่นเก็บมาพักใหญ่แล้วครับนี่ เต็มหม้อเลย ขีดละ50 บาทปฏิบาทมาแพงครับแต่
ขีดละ50ขีดละ500
ขีดละ500
งาน
เว้าไป
โอ้ย
อีหลีดิบ่
โอ้ยตัวให้นังยืน
หากินยากกว่านั้นบ่
โอ้ย
เอาได้ครับพี่น้องก็สิเบิ่งเพิ่นต่อยแมงแคง นี่ครับ เป็นเฮาต่อยไปแล้วเป็นไงก็
มันจะขึ้นมาน้ำไอ้พวกเค้ก
ต้นเพกมันก็ไต่ขึ้นมานี่บ่
แม่กับเขาก็เก็บ
มันเฮาบ่เก็บ
แม่มันหก เจ้าปลอมมันกันมีวะ
ต่อยไหมบ่ เอา
ไม่ครับ
ต้นไหน โอ้สูงคักเด้ เอาละครับพี่น้องต่อยเลยครับแมงแคงต่อยครับให้มันตกครับ
ทำนี้ละ
เออ มันเหี่ยวใส่บ่
ตาเจ้าพี่ไม่อยู่พี่
ถึกตาบ่
ว้าย
วางซั่นเดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง
ตาบอดมันทำหาลูกมือบ่
เอาเป็นต่อยครับ คุณ ต่อยจังซี่เลยครับ ต่อยมันตกครับ เอาเบิ่งออกว่ามันตกบ่พี่น้อง เอาจังซี่เลย เอายากเลยพี่น้องตกลงมาเขาเก็บเอาหมดบัดนี้ โอ้ยไม่เศร้า พูดอยู่ปลายพุ่นครับพุ่น หายากหาซาด ว่าสิมีตัวตกกูได้เห็นอยู่ดิ ไม่บ่ ไม่แข้ง เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้ อย่างไปเบิ่งล่วงหน้าครับ เดี๋ยวครับผมย่างไปเบิ่งครับพี่น้องผมเห็นแล้วครับบัดนี้
นี่แหละนี่ นั่นดิ
โอ้ยครับมันตก นี่ครับไตขาวๆนี่ครับนี่ นี่ตัวนึงนี่ โอ้เจ็บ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 บัดนี้เจ็บเจ็บก่อนครับ แต่ว่าผมสิเจ็บไปสิอย่ามันเหี่ยวใส่ นี่จับมันทีได้ครับ นี่ผมจับมันทีก่อน
เอาถ่ายคุณบ้าง
นี่
เดี๋ยว
มันหลายเด้อ นี่ดิกองร่วมกัน พืชโอ้เฮียพี่
ตัวนี้ไปง่ายเลย
ไตหนีดินี่ไตหนีดินี่ นี่ครับ นี่ครับแม่งแข้งครับไตมันตกลงมาครับพี่น้องนี่ เจ็บ
เดี๋ยว นี่ถามว่าอย่างมันเหี่ยวเสมอก็คือแนวคือแนวจับ
ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นแมงแข้งที่มันเหี่ยวใส่มือเลยครับนี่ นี่เหี่ยวใส่มือพ่อใหญ่จอยครับแดงจึ้งครึ่งครับ
นี่แนวแก้ไข
แนวแก้ไขเอามือคือแดงสิ
เอา กำมันนี่
กำ <laughs> คือเก่าตัว
บ่กันห้าเก็บเอามือ
ว่าแล้วแก้ไขนี่
นี่ครับเป็นแมงแข้งครับนี่อุ้ยโลแพงกว่านี่เนาะ
5,000
โอ้นี่ครับตัวงามเลยพี่น้อง
ตัวบ่ได้เป็นโลจักเทีย
นี่ครับ แมงแข้งครับโอ้ยแซ่บครับ
ยายจ้อย ถ้าขายอันถงละอันขาย20 บาทนี่ฟองใส่แก้วกะปิแก้วบองบ่เต็มบ่
อย่าไปขายสวัสดิ์อย่าไปขาย
แก้วบองบ่เต็ม
เดี๋ยวครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาเก็บแมงแข้งครับ
ไปย้ายร้อยไป
เดี๋ยวมาสิ
ย้ายร้อยเด้ออยู่เฮียนได้กิน
พาไปหากกมันครับว่าเพิ่นเก็บยังไงเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่ ไปหาแล้วให้เราอีฟองให้ขายให้เราอีซื้อเอาไปเพิ่น
เจ็บได้หลายแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ แนวขีบครับเพิ่นมีแนวขีบครับพ่อใหญ่จอยเพิ่นมีแนวขีบ ขีบเจ็บเอา ตัวขาวๆนะครับนั่นหมายความว่าท่านหาคักดีเด้อครับ ตกลงมาหลายเด้เนาะ
มัน
มันหมุน
นี่เที่ยวอยู่ใต้ใบอยู่
ใส่ใบไม้บ่
นี่มัน ใครมันดีเขา
โอ้มันดีจังซี่ตกมาแล้วมันดี เราต้องอันนั้นเด้พี่น้อง
ขึ้นน้ำใบเขาก็เดี๋ยวหามันขึ้นมันตัวขาว
ย่างอ่องกลับไปกลับมาจิ โอ้หายากกว่านี้ตัวเนาะเหนียนเพียง แมงแคงครับหอมดีผู้ใดเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเขาขึ้นต้นนี้นะครับย้ายไว้เขาขึ้นนี่นี่น้องไฟเนาะ ต้นเดียวนะเจ้า นี่คือ1,200นี่คน
เงิน 1,200
จำมันซอยของเก่า
โอ้หมายว่ามันหลาย ต้องถามมันขึ้นเรื่อยๆเฮาบ่พอเนาะมันหกเนาะ
ผู้ที่ตรงนี้เปลี่ยนนี่สิ ทางไหน
มันตกหลายอยู่เด้เมื่อกี้นี่เห็น
หลายมันก็ขึ้นที่หลังเขาจะมาเก็บบ่
เห็นบ่
มาดอกมาเนาะเก็บ
โอ้ยผมก็เดียวบ่เห็นดอกเครื่องตัวแดงตัวเขียวเนาะ ใกล้กันกับใบไม้ครับ ทั่วที่เจ็บได้ พ่อโลติ เก็บได้เครื่องเลือกก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแมงแคงนี่ มันเจ็บน้ำสิละ ย่างไปย่างมาก็พอก็มันปีนขึ้นบ่ เอาโอ้ตายผมบ่เห็น ย่างหาเบิ่ง จังได๋มาขึ้นนั่นเห็นบ่เจ็บอีกแล้ว ทรงมันเหี่ยไหลเด้เมื่อกี้นี่
หลายอยู่มันขึ้น
เพิ่นเก็บเพิ่นพ่อครับเพิ่นเคยเก็บผมบ่เคยเก็บเนาะพี่น้องเนาะ แมงแคงครับ เนี่ย มันขึ้นแล้วครับนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับมันขึ้นมาจังซี่เพิ่นต่อยติ คีบออกแต่แนวคีบ
ตัวนึงตัวนึง
พุ่นตัวนึงอยู่พุ่นบ่ เอ๊ะ โอ้นี่นี่นี่ขึ้นทางใต้นี่บ่
นี่ดีเขา
โอ้ เห็นสิตัวล่ะ เอาครับไปเบิ่งเพิ่นเก็บแมงแคงครับบัดนี้มันสิไต่ขึ้น
โอ้มันขึ้นมา
ย่างวนไปนี่ล่ะติ ถามันขึ้น โอ้ยปีกมันบ่ปิวเนาะมันบ่บินเนาะ
แม่น
ตกลงมาก็ถามันไต่ขึ้นอย่างเดียว
ตัวอ่อนมันบิน นี่มันสิดีเนาะยัง
นี่ใต้ใบไม้มันใต้ใบไม้ นี่แม่น
นี่นี่อยู่
เอ้าเห็นอยู่ไสวะ
นี่
โอ้นี่เหี้ยเหรอ
นี่ขึ้นมาเรื่อย
เอาเห็น
เขาเดี๋ยวมาเอาข่าวออกเลยนี่อ่ะนี่เห็นบ่
เด้เอาย่างก็ไปก็มามันไต่ขึ้นจังซี่ตัวนี้
นี่ไต่ขึ้นต้น
โอ้
นั่นว่าไต่ขึ้นมา
นี่ไต่ขึ้นมาเหรอโอ้จีบเอา พี่น้องโอ้
มันย่านมดกัด
ขี่อีสานดูครับ
มันย่านมดกัดมันต้องไต่ขึ้นยอดไม้ก้อนแมงกันคันมันอยู่โดนมดกัดมดที่หามไม่ขึ้น
ตกแล้วมันสิไต่ขึ้น
แม่มันย่านมดทั้งมดดำมดแดงอ่ะ
กงไม้ แม่นบ่
แม่มันย่านมันนี่กัดนี่
โอ้แสดงว่ามันรู้จักความจังซั่น
มันต้องไต่ขึ้นก่อน ไต่มานี่หาต้นมันนี่ขึ้นน้ำลำต้นนี้นี่น้ำต้นขึ้นไปเลย
เดี๋ยวก็เบิ่งอีกครับพี่ตัวนึงพี่ ไงท้องแงงอยู่พี่โอ้ดากมันเสียบ
มันถึงไฟพลาดเพิ่น
นี่ดากเสียบอยู่นี่
นี่
เดี๋ยวล่ะเออดากเสียบอยู่นี่
มันถึงไม่สั่น
ตกลงมาดากเสียบก็เป็น โอ้นี่ตัวนึงนี่ นี่มันขึ้นมานี่ ต้องย่างไก่ได้นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่
ยังหาลูกย่างหายังหาอยู่
นี่ใต้ใบไม้นี่
นี่มั้นี่นี่มั้
เออนั่นโอ้นั่น โอ้ เป็นสี่ครับพี่น้อง
มันสิดีเขาก็มันเห็นมันพลิกตัว่บับบ่ดอก
นี ตัวนึงเอาไป
เถอะ
นี่
เจ้าข่อยยังบ่เห็นเนินบ่ โอ้ยมันยังสิมันหน่อยอันหน่อยบ่
โอ้นั่นก็คือกันตัวแม่งแข้งคือกันตัวเอา
มาตัวหน่อยปล่อย
ว่ามันใหญ่ป่ะ มันสิไต่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว แสดงว่า เฮาเดี๋ยวบ่เห็นครับนี่ตัวนึง
เออนี่
เอาตัวนั้นก็เอาตัวนี้เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วพุ่น นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
เถอะ
เย่บังอยู่ใต้นี่เออนั่น
มันพลิกตัว
พลิกมันเห็นคนยางมาเนาะ โอ้เจ็บไปเลยพี่น้อง10ตัวนี้ก็หอมแล้วไปใส่ปนใส่นั่นเนาะ
ข้าวคั่วนั่นบ่อันนี้
นี่ตัวนึงไต่ขึ้นมาแล้วครับนี่
ข้าวคั่วมัน
เห็นบ่ครับ เขาบ่เห็นมันไต่ขึ้นมาครับนี่ นี่มาเอาไหม
อันนี้ควายขึ้นน้ำก้น
ค่อยขึ้นน้ำก้นบ่โอ้นี่ครับ แข้งแล้วครับหยิบเอานี่
นั่นเห็นบ่นั่น
นั่นไต่ขึ้นแล้วนี่ไต่ขึ้นอีกแล้วครับนี่โอ้อยู่ขานี่มันเห็นผมมาแล้ว
อยู่ขาเจ้า หยิบมาแล้วเจ้า
ย่าง2-3รอบแล้ว
อ๋อมันมีแผลแน่น้อยน่ะ
มีแผลบ่ลวกมือบ่
อ๋อ
หลายๆเลย
ถ้าเขาเก็บบ่ทันมันนี่ขึ้นต้นเก่ามันนั่นคือลักษณะนั้นเห็นบ่
โอ้นี่ขึ้นต้นเก่า
เห็นบ่นี่ขึ้นต้นเก่าต้นไม้บ่ขึ้น
โอ้หูจักต้นมันครับนี่มันบ่ขึ้นต้นเก่าลีอยู่แก่นี่ นี่ตัวนึงอยู่ข้างกันบ่โอ
นี่ค่อย้
บัดใดอะ
เขาเก็บไปเรื่อยที่มัน
มันหอมเหนียวมันบ่
นี่หาเก็บทั้งพ่อ
เก็บ ขีบเอาเส้นในขีบน้ำแข็งเฮา ดีใจขึ้นมาเลยมันต่อยอีกรอบนึงก็เก่าแล้วครับ ย่างเบิ่งตัวมันตกขาวๆอยู่พุ่นแต่มันหกเฮาต้องย่าง รอดูๆนั่นๆๆนี่ขึ้นมา2ตัว3ตัวเลย
พี่ เออนี่เบิ่ง
นี่ยังนี่ไหมตัวนึง
เออเห็นแล้ว
นี่
เห็นเบิดเลย
นี่ตัวนึงนี่ โอ้ นี่เบิ่งครับ นี่ครับแมงแคงครับ <coughs> โอ้ ผมนึกพี่น้องบ่เนี่ย มันไต่ขึ้นมาเฮาบ่เห็นเลยครับ ต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่ามันตกลงมาลางเที่ยมันส่วนที่พลิกขึ้นมาเนาะ
เพิ่นเดี๋ยวว่านี่มาถ่ายทางเห็นถ่ายนี่
มันย้านหมดเด้
มันซ่องออกไปนะมันใส่งูมันค่อยๆขึ้นกกขึ้นมาเลย
โอ้พี่
นั่นน่ะเต้าตำกล้องพุ่นไปเนี่ยพุ่นเขากิ๊กขึ้นเขากิ๊กตัวนี้
ครับ มันก็กิ๊กก่อนวะ
เออมันมาไก่ชีวิตขึ้นเขากิ๊กเลย
มันตัวนี้ก่อนนี่มันมี2ตัวเด้อยู่นี่
เออเห็นแล้ว โคแดงมันอยู่บ่ขึ้นเห็นบ่
นี่บ่
เจ้าเห็นว่าโคแดงนี่บ่ขึ้นเห็นบ่
มันขึ้นตะกกจิก
แม่น
นี่ครับ เจ็บได้สองตัวตัวหนึงกกจิกก็ใส่ละ ตัวอยู่กกจิกเมื่อกี้นี่
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ได้แล้วบ่
ขึ้นไปแล้ว
เอาแล้วมาใส่ เหี่ยวใส่มือแล้วแดงแล้ว มือผมแดงแล้วครับพี่น้อง
นี่ตัวแกนออกเป็นตัวนี่ตัวเป็นปีกตัวแม่นออก
นี่ครับแดงแล้ว เหี่ยวใส่มือผมครับ
นี่บ่นี่ นี่ออกลักษัณะนี่แม่น
ตวแม่มันตัวแดง
นี่ตัวแดงนี่
เด้ นี่ครับ
เนี่ยตัวแม่ทั้งทึง
มึง
ที่เห็นบ่
ไหนเออ บ่เห็นเหรอบ่ค่อยเห็น
เขาสูตรตรงนี้เห็นนี่ เห็นบ่นะ
นี่ตัวนึงนี่
เห็นบ่พี่นี่นะ
เอออยู่พื้นนี่
เออ แต่เขาอะไรมันอย่างขึ้นคือเคียง
นี่อย่างนั้นเด้ตัวนึงนี่ นั่นไหมตัวไหนไหมเออนั่น
เออนี่แหละ เขาเคียงหา
นี่ตัวนี้เอาบ่นี่ นี่
เออ
อยู่นี่ไหม เออ อีกตัวนึงเห็นอยู่นี่เด้
เอาดอกนี่มันละ
นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม
เห็นไหมเคียงนี่เห็น
นี่ไหม นี่ไหมเอาบ่นี่
เห็นบ่ เอา
เออ โอ้มันหาตาดีครับนั่นคุณ ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเจ็บเอาเจ็บเอาติ มันก็ย่านหมดคือกันเอาให้แม่ตัวนี้
เนี่ยเขาเหยียบ
หืม
เห็นบ่มันยานหมดเห็นบ่
ก้าวขึ้น
อันเนาะ
โอ้นี่เด้คือบ่เอานี่
เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา
ดีแล้ว
เคลียร์มา
นี่เหลือไหมนี่ไหมจะมีไหมนี่ไหม
เห็นไหม
นี่ไหมนี่ไหม
อ่ะเตอะโอ้ยไม่ไม่อยากว่า
บ่หอมบ่
อ๋อ ปล่อยมันใหญ่
ได้ตัวขึ้นกกจิก อ้อมอยู่
มันหอไก่อยู่ เห็นบ่
มันขึ้นไปใส่ละ
ที่ดิ
โอ้
เขาได้เตียงมาได้หน่อยครับ
เจ็บวัน นี่ครับพี่น้องมันย่านตายมันก็ไตขึ้นมาครับมันย่านมดกัดนี่ครับแมงแข้ง นี่ตัวแมงแข้งครับ อย่าอู้เฮีย มันย่านนี่เขาก็ไตขึ้นมาเขาก็ย่างจับไปเรื่อยๆในหาแนวขีบไปสั่น แนวขีบอยู่ไก่โพด จับบางทีก่อนบ่ให้มันเหนียวใส่มือ ทีนี้มือแดงแล้ว เดี๋ยวหาใส่เพิ่นไว้เลยครับวนอยู่หม่องเก่าเลยครับพี่น้องนี่ วนอยู่ป่าเนี่ยครับเนี่ย ต่อยลงมาแล้วก็วนมันสิไต่ขึ้นเองครับ กูสิพลิกตัวขึ้นทั้งที่เขาก็ย่างเหยียบมันเนาะมันก็ขึ้นบ่ได้ เอาครับ ตั้งไว้ใส่ละกระปุกอะ เอาจะตั้งไว้ใส่เมื่อกี้เนี่ย ต่อยอีกกกหนึ่งซ้ำครับ ตกโปเปะโอเปะอยู่พี่น้อง จะไปแงนเบิ่งนะครับเขาไปเก็บข้างล่างที่หลังเพราะว่ามันสิ ไอ้เหี่ยวใส่มันอันตรายครับ เดี๋ยวสิเก็บใส่เพิ่นครับมันก็ต้องกินกระปุกตั้งไว้ไหน โอ้ย ไปครับพี่น้อง เก็บแมงแคง นั่นครับ เห็นไหมผมเก็บก่อน โอ้ เก็บไปทีละตัวครับ มันตกหลายอยู่ เอาละ
กินข้าวตายห้าม ซอยเทียเดียว
ขึ้นน้ำหลัง เก็บต่อไปครับพี่น้อง แมงแคงครับ เก็บเอาเก็บเอาอยู่ครับนี่ พวกนั้นต่อยไว้ก่อนครับพักไว้เราให้มันขึ้นแล้วเราไปเก็บเอามันสิง่ายครับพี่น้องมันสิขึ้นน้ำใบ หญ้าใบหยังเนาะ
เรื่องง่าย
แต่ว่าอัน ซุ่มมันเขาก็วนมาทะอันฟาดฟาดไว้ครับ
นี่บ่
ฟาดไว้ฟาดไว้ฟาดไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองครับ เห็น
ก็ถือแดดบ่ เห็นบ่ เห็นว่าสิเพาะ
ครับพี่น้องผมเห็นเบิ่งตอนแมนมาสมบัติขอเลยขอเลย มันนี่บินออกครับ นะครับ มันบินออกครับพูนบินออกโตมันกระตก มันเป็นแมวมันผุดบิน โอ้บ่เห็นดอกเนาะมันสูงเนาะ มันมาผสมพันธุ์ เอา มองแงนมองแล้วครับผม
สมพันธ์คือมันมีหรอกขาวๆ
นี่มันผสมพันธุ์กันบ่
แม่นเออมาผสมพันธุ์ วัด
โอ้บินเว้ยทุกมีปีกแดงๆมันจะบินนะครับ
โอ้ เอามาเอาไปทิ้งเลยนะ
เอาครับไปต่อ พุ่นแบกไม้เน่าขาดลาดไปแล้วพุ่นไม้บักเน่า เพิ่นก็หาไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะมันกกมันเป็นกก ไม้มันหลายครับเป็นโคกน้ำกกจิกกกกุงเลยเนาะ นี่ครับอันนี้เกิดมาต่อยแล้วเนี่ยผมอยู่ข้างล่าง ก็ไต่ซุ้มตัวแม่มันตัวแก่มันเนี่ยจับ ไปสิ จับไปสิ เฮ็ด นี่ครับมาใส่ ไว้ นะครับตกหลายอยู่เดี๋ยวผมจะเบิ่งอีกเช่นนึงเนาะ บ่กล้าแงนขึ้นไปครับเดี๋ยวมันสิเข้าตาเจ้าของดอกเจียวต้นไหม แม่นบ่ โอ้ดอกเจียวขาวครับพี่น้องครับนี่ดอกเจียวขาว เมื่อนั้นผมก็มาถ่ายพี่น้องมันหลายหลายดอกเจียวขาวเนาะกินแซ่บพร้อมหอมหอมครับ นี่ครับตัวอ่อนมันอ่อนครับโพด ได้รับเลยนะครับเดี๋ยวสิเก็บซุ้มนี้ครับช่วยเพิ่นบัดนี้พี่น้อง
แม่นเอาตอนมวยต้นน่ะ
ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิต่อยไว้เป็นหาหกกกนะครับแล้วก็สิมาเจ็บที่หลังนะครับมันก็สิไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาคือเก่าแล้วครับเอาเฮาเก็บเลยมันสิบ่เห็นครับ นี่ครับ สิไต่ขึ้นมาขาวออกโลกลางน้ำใบ หญ้าน้อยๆเนาะ นี่ครับมันเป็นใบ หญ้าน้อยๆ ต่อยไว้ต่อยไว้ต่อยไว้แล้วเฮาก็ ย้อนกลับขึ้นมาถ้าเจ็บเลยมันสิบ่ เห็นเนาะ มันหงายท้องแน่ นี่ครับเจ็บเดี๋ยวมันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเบิ่งแมงแคงครับนี่ ที่เก็บโอ้นี่ตัวนึงว่าหัน
เทออกกันไม่กิน
โอเคดอกยกให้พี่น้องผมมันก็ได้ดอกนะครับเพิ่นใส่น้ำไว้เนาะนี่
เทออกยังมันไม่หลาย
เดี๋ยวจะ อู้ยหลายเติบด้วยครับนี่
ตัวนึง
เต็มเลย เก็บไว้ เก็บไว้โอ้เฮีย
เดี๋ยว
นั่นละไต่ไปละ นี่ครับได้หลายครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิไป ให้เพิ่นเปิดให้เบิ่งครับ
ไปเบิ่งมันบ่
หลายบ่
ไปเบิ่งผู้เพิ่นมาน้ำกันมาผู้เพิ่นมาน้ำกันไปเบิ่งผู้ไปช่วยใกล้กันนี่ว่าข้างกัน บ่
อีกผู้หนึงครับที่ไปเบิ่งกัน หน้าเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่น เก็บ พี่ตัวนึงเอา
ไป
เอาไปเติมเพิ่นครับนี่ นี่ครับพี่สองสามตัว
เอาละไปหรอก
โอ้เหี่ยวใส่มือแดงหมดแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวครับ ไปเบิ่งคน ผู้คนเจ็บ อย่าเด้อใหญ่เด้อ ได้หลายบ่ เอา นี่ครับเพิ่นก็เก็บเพื่อกัน นี่ครับเพิ่นอันนี้เพิ่นบ่ใส่น้ำครับเดี๋ยวผมขอเบิ่งนี่ นี่เอา จับเอานี่
โอ้ครับผม
เอาใส่เลย
ครับครับขอบคุณครับ
ฮะ แม่มันยังอีกเดี๋ยวผมขอเบิ่งนี่ เดี๋ยวนี่ครับอันนี้ก็โอ้หลายเติบด้วยครับนี่ ยังแข้งครับโอ้พี่น้องเพิ่นมาเก็บเพิ่นขึ้นด้วยเครื่องกงป่ายแม่สั่นลงมาแล้วก็มาเก็บเอา แล้วก็ล่อให้มันขึ้นพี่เนาะ นี่นี่สามตัวนี่
เบิ่งมันเหี่ยวสิมือครับ
นี่สี่ตัว ที่มือผมนี่หนึ่ง สอง สามสี่ นี่ยัง ไข่ยังไงวะ ไข่แมงแข้งอันเป็นอันเม็ดน้อยๆเห็นบ่น้ำใบไม้เห็นบ่เห็นแล้วเอ๋อ นี่
ขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนแม่ล่ะ เอาแมงแข้งให้เพิ่น นี่ครับเจ็บแมงแข้งให้เพิ่น โอ้ยคือบ่ลงเอาจับเอานี่ มือผมใหม่บ่ละ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเบิ่งไข่มันครับ พญาใหญ่บ่ ฮะ ไปเด้อพี่น้องไปเบิ่งครับบัดนี้ ไหน
สังเกตบอกคนสังเกตใน นี่บ่นี่การที่เฮาสิต่อยไปรถมันต้องมีขับนี่เบิ่ง
เอ๊ะ
นี่คาบมันเอาไปกินกว่าหอมมัน
ไหน
นี่คือคาบของมันนี่คาบมันเอาไปกินกว่าหอมเออ
โอ้ขาบแมงแข้ง โอ้
คันมันมีคาบเขาจังต่อยยังมี
โอ้ก็แม่นอยู่ก็เห็นหลายด้วยล่ะ
แล้วก็กินแล้วก็หอมพุ่นพุ่นคาบมันก็กินได้กันหั่นหั่นหั่นบ่ค่อยอยากเก็บกัน
ไปเก็บไปหยังขาบมันก็กินโตตัวเนาะ
หอมมันหอม
ก็หอมอยู่ก็จะว่าจะกินฮอดขาบแมงแข้งก็ไป
นี่ยายจมแล้วหอมไหมหอมกว่าหมูนี่ เห็นว่าเมียพยาน
เฮ้ย
นี่คือเมียพยาน
แม่พญาโอ้ตัวใหญ่มัน
นี่
ไม่แค่คอ
โมเมนต์ไม่แค่ขอไม่ขอต่างหาก
โอ้นี่ครับแม่พญาตัวใหญ่มันครับ
มันไม่แค่ขอนี่พูด
โอ้เหี่ยวแล้วจับดีเหี่ยวแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่เลยนี่ จังแม่แค่คอนี่ล่ะนี่
พยานพยานไงเอา
เอาไป อันนี้เป็นแม่พญาวะนี่ นี่ไหม
แม่พญาขี้นุ่นท้อง
โอ้ยกินนู่นหามไง เอาครับพี่น้องก็ แค่นี้ครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่งแข้งครับเดี๋ยวอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามสายลอยส.กินเกลี้ยงด้วยครับผม ได้แม่งแข้งหลายแล้วมื้อนี้มือก็ มันเหี่ยวใส่แดงแล้วครับ แล้วก็สิไป ไอ้เทียบเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายบ่เพิ่นจะจอยเนาะ
เจ้าแบกไม้เท้าไปให้คนนี้หนทางไปเปียวรถต้องพูดถึงไหนรถข่อย
อีขี้ยังไงซั่น
เจ้ายังย่างเปียวรถทางมันแบกไปถิ่มแม่ย่างไปหุ่นยังเปียวรถข่อยก็ยอมไปรถพี่
เอาโอเคครับซั่นเดี๋ยวไปเอารถครับพี่น้องบัดนี้
แบกไป
ไปเบิ่งแมงแข้งนำกันครับ
ทางข่อยหน้าแม่
ครับผมพี่น้อง ก็เก็บแมงแข้งแล้วครับว่าเฮามาเบิ่งตัวแมงแข้งครับว่าเฮาสิได้หลายบ่เนาะ เที่เล่นบ่ นี่ครับพ่อใหญ่จอยเพิ่นสิเที่เลยนี่ครับแมงแข้งก็ในนี่เลย นี่ครับว่าสิได้หลายบ่ โลละ 5,000 ว่าติว่าสิเว้าแม่นบ่สิแพงแท้ โอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องแมงแข้งเพิ่นได้
เดี๋ยวก็
หลายเติบอยู่ครับนี่ผมว่าหลายเติบได้เงินหลายร้อยอยู่เนาะ
ฮะ
แม่นบ่
ว่าหาหกร้อยนะ
มัน500-600ครับแค่นี้เด้อครับนี่พี่น้อง มือแดงแล้วผู้ใดก็ได้
บ่พอรู้ดิ
บ่พอรู้แต่ว่ามันก็
ได้อยู่ดอก3 ขีด
บ่คือเว้าขี้ได้ตามขีดตัว
มันบ่หนักดิ
มันหลายอยู่ดิ
นี่เบิ่ง ไปล่างขีดเนาะ
เดี๋ยวคนล้างขี้ดินออกครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ นี่ครับกับพี่น้องกับ แมงแข้งกับเป็นของ
ตัวน้อยตัวขาวตัวปีกนี่มีเบิดนี่
หากินยาก ตามฤดูกาลเนาะ
นี่พ่อพญามัน
ทอพญามันก็มีตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่ง
เอาไปพ่อพญาเอา
นี่ตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้ท่านอีกซ้ำนี่เขาได้ตัว
ตัวนี้ ตั้งนี้ จักเดี๋ยวจัก นี่ครับ กันนี้ครับเป็นแมงแข้งที่เพิ่นไปหาครับ
พ่อพญามีสอง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็ฝากติดตามสายลอย ส.กินเกลี้ยงนะครับก็ที่หาอยู่หากิน อีกครับก็ดีเฮ็ดกับเขาวแน่นะครับหาอยู่หากินแน่นะครับพี่น้อง
ไหนมันหน้าฝนนี่นึงว่าสอนหัว
นี่ครับ นี่นะแล้วก็ว่าจะไปสอนหัวครับจักหน่อยนี่ แล้วก็ว่าสอนหัวกบเนาะอันนี้ก็แป้งแข้งครับผม ก็แค่นี้ก่อนครับพี่น้องก็ ติดตามรับชมคลิปของสายลอยไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับผม
ว่าให้เบิ่งพระเอกเนาะ
อันนี้มันไป
เฮ้ยเบิ่ง
อ่อน
พระเอกเว้ย
ตำใส่ป่นตำใส่หยังก็ได้เนาะมันหอมคือจังแมงดาเนาะ
ไม่ขัวกินกับหอมขัวกินเด่นกับมัน
คั่วกินหอมกับมันโอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ